สงกรานต์เคลื่อนไหวหลังแมทโพสต์ตัดพ้อการจากลา เรียกได้ว่าคู่นางเอกสาวแมทภีรนีย์กับแฟนหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์ให้ได้เห็นกันเรื่อยๆ ในโลกโซเชียลโดยเฉพาะในอินสตาแกรมของทั้งคู่ที่เริ่มมีรูปคู่ให้แฟนได้ตามกดไลค์ต่อมาทำเอาแฟนๆส่งกำลังใจอดเป็นห่วงไม่ได้หลังสาวแมทภีรนีย์โพสต์ ไอ จี Story คนไม่สวยก็ต้องทานข้าวคนเดียว คนไม่สวยก็ต้องคุมงานเอง เหนื่อยหน่อยนะ นอกจากนี้ยังได้แชร์ข้อความจากหนังสือว่าสัญญาแห่งการจากลา อืม แล้วแต่เลยคือคำที่น่ากลัวที่สุด เป็นคำพูดที่บ่งบอกว่าความสัมพันธ์กำลังจะจบลง เพราะไม่ใส่ใจอีกต่อไปแล้ว ล่าสุดเอาแฟนๆอดสงสัยไม่ได้ไปส่อง ไอ จี หนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์ โดยหนุ่มสงกรานต์ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวเช่นกัน โดยได้โพสต์สตอรี่ ไอ จี เป็นรูปน้องสุนัข โดยไม่ได้โพสต์ถึงแฟนสาวแมทนางเอกดังแต่อย่างใด